เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัด ลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้า โครงการปรับปรุงระบบการจราจร และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณสี่แยกไฟแดงอ่างทอง และเตรียมเปิดช่องจราจรเพิ่มเติม ณ แยกวงเวียนอ่างทอง ในการนี้ได้เดินตรวจดูบริเวณโดยรอบแยกวงเวียนอ่างทอง ที่ยังเหลือบางจุดที่ยังดำเนินการก่อสร้าง โดยมีนายชาญเจริญนาคนนท์ผู้อำนวยการกองช่าง คอยรายงานความคืบหน้าทั้งหมดเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน โดยกำชับกับทีมงานก่อสร้าง ให้ทำงานกันอย่างเต็มที่และต้องมีประสิทธิภาพ จะได้เปิดช่องจราจรเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนั้น นายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ยังได้ตรวจสอบเส้นทางตั้งแต่หน้าบขส.อ่างทอง ไปตลอดเส้นทางจนถึงศาลเจ้าพ่อกวนอู โดยกำหนดให้เทพายโค้ดและปูพื้นผิวถนนได้ จะได้แล้วเสร็จโดยเร็ว และก่อนจะเดินทางกลับ ยังกำชับด้วยว่าเส้นทางไหนพร้อมแล้วให้เปิดบริการก่อนได้ ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองอ่างทอง รายงาน